ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับโดครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พาพี่โดโด้มาด้วย มาร้านเจ๊ณีเย็นตาโฟข้าวหมูแดง บะหมี่เย็นตาโฟ
เอาอะไรดีคะ
กำลังขายดีเลยกำลังขายดีเลย วันนี้ตามที่บอกครับผมจะมาชิมเย็นตาโฟ
ค่ะ เอาอะไรดีคะ
ก็เอาเป็นเย็นตาโฟ พิเศษ
ค่ะ
หนึ่งนะฮะ
เย็นตาโฟเอาเส้นอะไรดีคะ
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่โฟพิเศษค่ะได้
ใช่ไหม ต้นตำรับเขาเย็นตาโฟมันต้อง
บะหมี่ก็ได้เส้นใหญ่ก็ได้แล้วแต่คนชอบค่ะ
ผมเอาเส้นใหญ่ตามต้นตำรับเลยใหญ่โต
ค่ะใหญ่โตนะคะ
โดกินอะไร คนนี้กินเป็นอย่างเดียวเกี๊ยวหมี่ต้มยำ
ต้มยำค่ะ
<laughs> ใช่ของโดโด้ก็เอาเกี๊ยวหมี่ต้มยำนะฮะ แล้วโดเอาก๋วยเตี๋ยวแห้งไหม บะหมี่แห้งไหม
บะหมี่แห้งนะคะ
แล้วก็บะหมี่แห้ง
ค่ะ
แล้วก็เล็กแห้งจ้ะ
ค่ะ
เจ๊ ทำก๋วยเตี๋ยวหน่อย <laughs> นี่ครับน่ารับประทานนะครับ
เกี๊ยวหมี่ต้มยำ
เกี๊ยวหมี่ต้มยำของพี่โดโด้
ไม่ทำต้มยำนะ แป๊บนึงนะคะ
ได้ครับไม่รีบครับ ลูกค้าก็ เต็มหน้าร้านแล้วครับเนี่ย ลูกค้ามาเต็มหน้าร้านแล้ว <laughs>
จองกันได้ไหมคะ จองกันได้ไหม เดี๋ยวคือบะหมี่เกี๊ยวนะคะ
ทำให้ลูกค้าก่อนเลยครับ
ทั้งหมดก็ได้นะคะ
ฮะฮะฮะ
ข้าวหมูแดงพิเศษ
โดล้างมือล้างมือล้างเยอะๆ
มีใหญ่โตพิเศษก็มีต้มยำพิเศษ ข้าวหมูแดงแล้วน้ำซุปไหมคะ ข้าวหมูแดงแล้วน้ำซุปไหมคะ
อ๋อนี่ปรุงไปเลยใช่ไหมฮะ มี ปรุงเบื้องต้นปรุงเบื้องต้น ดูเจนีทำเย็นตาโฟ
ได้ค่ะ
สูตรโบราณนะ
ต้มยำพิเศษอันนี้สองที่เดี๋ยวเราค่ะ
สมัยก่อนทำยังไงเราก็ทำแบบนั้นนะไม่ได้ วันนี้มากินเมนูก๋วยเตี๋ยว ทำให้ลูกค้าก่อนเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องรอ
มีใหญ่ ตัวพิเศษมีนะพิเศษใช่ใช่แล้วมีสองที่เดี๋ยว
ก็ยัง ซื้อกลับบ้านอยู่นะฮะยังไม่ได้ให้เข้าไปในร้าน เดี๋ยวก็เอาไปกินที่บ้านครับ เกี๊ยวหมี่ต้มยำ น่ากินไหมครับ หน้าตู้ <laughs>
เกี๊ยวหมี่ต้มยำใส่พริกได้ไหมคะ
ได้ครับได้ ลูกค้ามาซื้อก็ตรงนี้เลยครับเลือกเครื่องปรุงอะไรกันตรงนี้ได้เลยครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ
ครับ
มีเกี๊ยวหมี่ต้มยำที่หนึ่งใหญ่โตที่หนึ่งเล็กแห้งที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วอะไรอีกอย่างคะ
บะหมี่แห้ง
มะหมี่แห้งเนาะ
เป็นพิเศษทั้งหมดเลยครับ ให้ดูความเก่าแก่ให้ดูความเก่าแก่ มีเพื่อนที่บอกว่า มายังไงนะฮะ ที่ถามว่าอยู่ข้ามโรงรับจำนำใช่ไหมใช่ครับตรงข้ามโรงรับจำนำ แล้วก็เยื้องกับวัดวิเศษการอยู่ตรงนู้นครับ
การวัด ครับ
ยืนเกะกะลูกค้าให้ลูกค้าโอ้ลูกค้ามาเพียบ
หมูแดงอย่างเดียว
ตอนนี้ผมมาสายหน่อยฮะเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมาเนี่ย ยังเช้าอยู่วันนี้พอมาสายช่วงจังหวะที่นี่ มอไซค์มาจอดซื้อเต็มแก๊ปไลน์แมน
ไม่ต้องก็ได้ พิเศษนะแล้วก็บะหมี่แห้งอันหนึ่งทุกอย่างพิเศษ
ค่ะต้มซุปปกตินะคะ
นะ
สองคนช่วยกันทำนี่ สองประสานนะ เพราะส่วนมากตอนนี้ทำใส่ห่อหมด จะทำใส่ห่อ อันนี้เป็นข้าวหมูแดงอันนี้เป็นข้าวหมูแดง ขายดีครับขายดี หมูกรอบ
เดี๋ยวก็มีแห้งนะน้ำซุปไม่ต้อง
หมูกรอบทำเองสดใหม่ทุกวันครับ เจ๊ขอทำหน้าปกยกอันนี้โชว์ให้ผมหน่อยได้ไหมยกถ้วยเนี้ยหมายถึงโชว์ใช่ใช่ทำหน้าปก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชว์ไหมคะ
อันนี้สวย ยกโชว์แบบเมื่อกี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับวันนี้เราไปชิมเมนูก๋วยเตี๋ยวกันฮะเดี๋ยวไปชิมที่บ้านครับ เรานั่งรอก่อนนะเดี๋ยวไปกินที่ไหน
บ้าน
กินที่บ้าน
ออกกำลังกายที่บ้าน
เสร็จแล้ว ขายดีมากฮะ พิเศษนี่ ถ้าสั่งพิเศษนี่45 บาทนี่อิ่มแน่นอนฮะดูที่น้องเขาห่อ พิเศษนี่สี่เท่าไหร่นะฮะ50 45 45ธรรมดา40พิเศษ45เดี๋ยวน่าห่อมาเลอะเลย เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ลูกค้าเข้าใจว่าหยุดวัน ไอ้นึกว่าขายเสาร์อาทิตย์หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งนะคะ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับครับครับ
ค่ะใช่ใช่
เจ๊แก้ทาง
ลูกค้าโทรมาถามเหมือนกัน
<laughs> โอเคครับ คิดตังค์เลยครับเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะทั้งหมด180ค่ะ
180 บาทเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนครับ โดครับไปแล้วโดสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
แขวนที่รถครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปทานที่บ้าน โดแขวนไว้เลย ก็ตรงนี้ศิริราชนะฮะแยกศิริราช นี่เขาบอกว่าตรงข้ามโรงรับจำนำใช่ไหมที่คลิปแรก FC ถามก็ใช่แล้วครับ นี่ตรงไปตรงนู้นก็แยกพันนกครับ
กลับมาถึงบ้านแล้วครับ
มา
ดูอาบน้ำยัง
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยครับ
อาบแล้ว
มาดูกันครับนี่ฮะ
อาบแล้วครับ
เย็นตาโฟของ
ยัง
ร้านเจ๊ณีวันนี้หมายมั่นปั้นมือจะชิมเย็นตาโฟฮะนี่ครับ
นี่
ให้เครื่องมาแบบนี้เลยครับ มีเต้าหู้กรอบนี่แบบ
ตาจีน
ปรุงแบบสูตรโบราณโบราณนะครับสูตรโบราณโบราณ ถามแกไปคำหนึ่งว่าเมื่อก่อนทำยังไงเดี๋ยวนี้ก็ทำอย่างนั้น พี่โดกินอะไรครับ พี่โดกินอะไร พี่โดกินอะไร
กินต้มยำ
นี่ครับ
นี่ครับ
กินหมี่ต้มยำของพี่โดโด แล้วก็เดี๋ยวเราจะเบิ้ลวันนี้เราทานอาหารเช้ากับอาหารกลางวันพร้อมกันไปเลยฮะเพราะนี้มัน10 โมงกว่าละ เดี๋ยวพี่โดจะเบิ้ลด้วยบะหมี่แห้งใช่ไหม
ต้ม ครับ
โดกินไหม
ครับ
ชอบไหม
ครับครับ
แล้วผมก็จะกินเส้นเล็กแห้งนะครับ มาเดี๋ยวมา รับประทานกันครับรับประทานกันเลยครับเพื่อนๆครับ นี่เขาเป็นปรุงมาให้โดโด้พ่อชิมให้ก่อนนะ ว่าปรุงอะไรเพิ่มนะ เพิ่มนิดนึง เพิ่มนิดนึง พอเพิ่มน้ำตาล ช้อนหนึ่งนะ แล้วก็ น้ำส้ม
โอ้โหนอน
โยโดนี่เขากินรสจัดนะฮะเอาน้ำปลามาให้พ่อ
หายพ่อ
เติมน้ำปลา โอ้พอ มาชิม อันนี้เดี๋ยวผมชิม เบื้องต้นก็โอเคครับ เติมนิดนึง เย็นตาโฟนี่ก็ให้น้ำส้ม แบบอย่างนี้มานะน้ำส้มพริกตำใช่ไหม อร่อยไหมพี่โด ปลานี้ น้ำปลาวางตรงนู้นน้ำปลาไปวางตรงนู้น ในมือปัดหล่น เย็นตาโฟครับ เพราะเขา ร้านเจ๊ณีเขาติดป้าย ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟข้าวหมูแดงนะ แสดงว่าเย็นตาโฟของร้านเขาเนี่ย ก็เป็น ของดีของร้านอีกอย่างหนึ่ง มีโทรศัพท์เข้ามาหาผมเยอะนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เบอร์ของเจ๊ณีไว้ ตรงด้านล่าง FC ก็ อาจจะดูผ่านเลยไปแล้วก็เลยโทรมาที่เบอร์ผม ก็ถามว่าเป็นยังไงอร่อยไหมยังไงผมบอกว่า อร่อยไหมอร่อยนะมันน่าจะอยู่ที่แต่ละคนนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ย พอไปทานของร้านเจ๊ณีเนี่ย ผมบอกว่า มันเหมือนกับรสชาติที่ผมเคยทานตอนเด็กๆอ่ะ ตอนสมัยเด็กๆมันไม่เหมือน กับรสชาติที่กินกันในสมัยนี้นะครับ วันนี้ที่ไปซื้อวันนี้ผมก็เลยถามเจนีว่า เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเลยใช่ไหมตั้งแต่โบราณโบราณเจนีบอกใช่แล้ว เย็นตาโฟก็ธรรมดาธรรมดาเหมือนตอนเด็กๆไม่ใช่เป็นแบบเย็นตาโฟรสแซ่บเย็นตาโฟกินแล้วแบบ จี๊ดจ๊าดอะไรแบบนั้นนะฮะ ถ้าใครยังวัยรุ่นอยู่บอกรสชาติสมัยก่อนเป็นยังไงรสชาติสมัย เด็กสมัยโบราณเขาเป็นยังไงไปร้านนี้ฮะ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ย สมัยเนี้ย ผมไปสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง ได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำขลุกขลิกอ่ะ มันกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำขลุกขลิกอะนะ เนี่ยแห้งอ่ะแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งแห้งก็คือแห้งไงฮะ
อืม
แห้งก็ต้องแห้งๆเนี่ยฮะ แล้วไม่ใช่ว่าน้ำมันไหลหกไปกับห่อกระดาษหมดนะเขาห่อมา
อืม
ก็จากในถ้วยอ่ะในถ้วยที่เวลาเจ๊ณีเขาปรุงเขาปรุงในถ้วยปรุงในถ้วยมันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ จากในถ้วยก็เอาลงไปในห่อ ก็ไม่เห็นมีน้ำนะผมก็พยายามถ่ายทำแต่ว่าด้วย เขาไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดนะฮะก็อาจจะไม่ได้ไปดูใกล้ชิด
ครับ อืมครับ
สีต้องอย่างนี้เลย สีชมพูชมพูเลยเย็นตาโฟ เส้นก็จะเป็นแบบนุ่มๆนิ่มๆเส้นแบบนุ่มๆนิ่มๆ เพราะว่า พอผมจะหาก๋วยเตี๋ยวทานแบบเนี้ย ผมต้องไปหาทานแถวต่างจังหวัดนะแถวบ้านนอกต่างจังหวัดก็จะมี ในกรุงเทพเนี่ยก็เนี่ยเพิ่งเจอร้านเจ๊ณีเนี่ยแหละ ขับรถไปอ่ะผ่านปุ๊บมองเข้าไป
อืม
เข้าท่าดูโง่เฮงแล้วเข้าท่า พิเศษ45 บาทนะเพื่อนๆ แล้วมันต้องอย่างเงี้ยลื่นๆคอ กินง่ายๆกินโล่งๆ ปีคุณพี่ท่านหนึ่งเมื่อวานโทรมาหาผม บอกอายุ70แล้ว อยู่ไกลแต่ว่าจะมาหาหมอที่ศิริราชวันเสาร์ เดี๋ยวจะ จอดรถที่ศิริราชแล้วจะเดินมาเดินออกกำลังกายมาเรื่อยๆอายุ70 เนี่ยฮะเป็นตัวอย่างที่แบบ แสวงหาไงแสวงหาของเก่า คนรุ่นใหม่ก็ไปทานได้นะอยากรู้ว่าสมัยเก่าอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมเป็นยังไงก๋วยเตี๋ยวสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรากินเป็นยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยแหละครับ ก็บะหมี่แห้งไหม เอาไหม
ครับ
เอากินบะหมี่แห้งเดี๋ยวพ่อปรุงบะหมี่แห้งให้ อร่อยยันน้ำซุปอ่ะ พี่โดกินน้ำซุปเกลี้ยงอ่ะ พ่อปรุงบะหมี่แห้งให้นะ พี่โดทานรสจัดฮะไม่ต้องกลัว จริงๆพี่โดก็ไม่ใช่เด็กนะ พี่โดก็ เป็น รุ่นเดียวกันกับพี่โดนี่ทำงานแล้วอะจบปริญญาตรีแล้วอะนะ เดี๋ยวพ่อคลุกให้ คลุกให้ นี่ครับ นี่แห้งไหมฮะเพื่อนๆแห้งไหม
ไม่
แห้งอย่างนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ต้องแห้งครับ แห้งแล้วก็ไม่ใช่มันเยิ้มด้วยนะเขาก็ไม่ได้น้ำมันอะไรเยิ้มมากนะฮะ
ครับ
อ่ะโด กินเลย บะหมี่แห้ง เดี๋ยวผมจะกิน
ออก
เส้นเล็กแห้ง แล้วก็จานนั้นเอาไว้ซดน้ำนะฮะ จริงๆผมอยากกินบะหมี่แห้งนะแต่ว่า ทานไปแล้ว รอบที่แล้วทานไปแล้ว
อืมอืม
อยากทานเผ็ดๆวันนี้อากาศดีฮะฝนตกพรำๆ
อืม
เพื่อนๆอย่านึกว่าผมกินน้ำส้มเยอะนะผมช้อนเม็ดพริกออกมา นี่ครับ แต่จริงๆเขามีน้ำซุปนะโด้ซดน้ำซุปได้น้ำซุปร้อนๆโรย
เย็น
ต้นหอมมาให้นี่แห้งก็คือแห้งฮะ เป็นเส้นเล็กเนี่ยเขาก็จะ เป็นเส้นเล็กเนี่ยเขาจะเป็นถั่วงอกนะเป็นบะหมี่จะเป็น บะหมี่จะเป็น อะไรนะกวางตุ้งนะ กวางตุ้ง นะครับ เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวแห้งเจ้าดีไม่ดีเนี่ยแกะห่อออกมานะบางเจ้าเนี่ยเป็นก้อนอยู่งั้นแหละ
แอน
เอามาเกลี่ยเอามาคลุกยังไงก็ไม่ออกนะฮะแต่เนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็ยังออกมา สาเหตุนั้นหรือเปล่าเขาก็เลยแบบไม่ทำแห้งมากๆเพราะว่าเส้นมันเป็นก้อน เส้นเขาไม่เป็นก้อนเห็นไหมฮะ ไม่เป็นก้อนแล้วเส้นก็ไม่ขาดด้วยนะ ยังได้อรรถรสของการกินก๋วยเตี๋ยวแห้งอยู่ อร่อยมาก ชิมครับ เครื่องปรุงจะว่าตอนลวกเส้นเนี่ย น้ำที่ลวกเส้นเนี่ยเขามีความอร่อยนะ เรียกว่าน้ำซุปเข้าไปอยู่ในเส้นเส้นมีความอร่อย กินก๋วยเตี๋ยวแห้งต้องอย่างนี้ เกี๊ยวห่อมาก็ต้องยังกรอบ อร่อยไหมโน่ แต่ถ้ากินตามร้านต้องอย่างนี้เลย น้ำซุปเนี่ย ไม่ได้ปรุงอะไรนะมีรสชาติอยู่แล้วอร่อย หวานหอมอร่อย น้ำซุปรสชาติแบบโบราณน่ะ กินแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆเนี่ยคือกินน้ำซุปเปล่าๆไม่ได้ปรุงนะมันมีความหวานมีความหอมหอมหอมหมูต้มอ่ะ ผมไม่รู้จะบอกยังไงหอมหมูต้มอ่ะ มันก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับ พาไปรอบสอง ถ้าใครยังไม่ดูคลิปแรกนะ คลิปนี้ไม่ได้พูดถึงเส้นทางร้านอยู่ตรงไหนอะไรมากมายนัก พูดคร่าวๆว่าร้านก็อยู่ตรงถนนตรงนั้นเขาเรียกว่าถนนเส้นวังเดิม ถนนเส้นวังเดิมที่จะไปต่อกับถนนพานนกอ่ะ ถนนวังเดิมเนี่ยมันมาจากท่าน้ำศิริราชมาจาก แม่น้ำเจ้าพระยาเลยตรงมาผ่านท่าน้ำศิริราชผ่านด้านข้างของโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ มี FC บอกถามมาในคอมเมนต์บอกตรงข้ามโรงจำนำใช่ไหมใช่แล้วครับเยื้องๆกับวัดวิเศษการนะฮะ ใครไม่เข้าใจไงไปดูคลิปแรกคลิปแรกผมพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านขี่ออกจากบ้านเนี่ยนะฮะ โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับโดครับ โดครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บาย
ย สวัสดีครับ
ลงทุน
โดโดเอาหลอดใส่ เอาน้ำให้พ่อกิน
น้ำตัดกับ
แกะหลอดให้พ่อเอาน้ำให้พ่อแกะหลอดมาเอาน้ำให้พ่อ เอาน้ำมา เอาน้ำให้พ่อ
น้ำให้พ่อ
เก่งมาก
ทำหมอ